แนะนำข้อมูลยาเบื้องต้น เมทฟอร์มิน เป็นยารักษาโรคเบาหวาน โดยมีข้อบ่งใช้หลักๆ คือใช้ลดระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่สอง โดยแต่ละบริษัทจะมีรูปแบบของยาเมทฟอร์มินที่แตกต่างกัน ดังภาพ วิธีการรับประทานยา ยาหนึ่งเม็ดประกอบไปด้วยตัวยาสำคัญเมทฟอร์มิน ห้าร้อย มิลลิกรัม ขนาดยา แพทย์จะเป็นผู้วินิจฉัยขนาดยา โดยจะดูจากระดับน้ำตาลในเลือดและสภาวะของผู้ป่วย ดังนั้นจึงควรใช้ยาตามที่ระบุไว้บนฉลากยาอย่างเคร่งครัด ไม่ควรปรับยาเอง โดยยาตัวนี้สามารถรับประทานพร้อมอาหาร หรือจะหลังอาหารก็ได้ ลืมรับประทานยาต้องทำอย่างไร ผู้ป่วยสามารถรับประทานยาทันทีที่นึกขึ้นได้ แต่หากใกล้เวลามื้อต่อไป ให้ข้ามมื้อที่ลืม แล้วไปรับประทานยามื้อต่อไปได้เลย โดยไม่ต้องเพิ่มขนาดยาเป็นสองเท่า สี่ อันดับอาการข้างเคียงที่พบได้บ่อยในผู้ป่วยที่รับประทานยาเมทฟอร์มิน หนึ่ง ท้องเสีย มีโอกาสพบได้ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สอง คลื่นไส้อาเจียน มีโอกาสพบได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม การขาดวิตามิน บี สิบสอง มีโอกาสพบได้ เจ็ดถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยในผู้ป่วยบางรายที่ขาดวิตามิน บี สิบสอง อาจมีอาการเช่น มีอาการชาตามปลายมือปลายเท้า มีอาการซีดจากภาวะโลหิตจาง หรือมีอาการตัวเหลือง มีอาการอ่อนเพลียไม่มีแรง หรือเบื่ออาหาร เป็นต้น สี่ ท้องอืดอาหารไม่ย่อย มีโอกาสพบได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยอาการไม่พึงประสงค์ข้างต้น หากเป็นต่อเนื่องหรือรบกวนชีวิตประจำวัน ผู้ป่วยควรแจ้งแพทย์หรือเภสัชกรให้ทราบ ข้อควรระวังระหว่างรับประทานยาเมทฟอร์มิน หนึ่ง ควรเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ระหว่างรับประทานยานี้ เนื่องจากอาจทำให้ผู้ป่วยมีภาวะเลือดเป็นกรด หรือภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำได้ สอง หากมีอาการน้ำตาลในเลือดต่ำ เช่น ใจสั่น กระสับกระส่าย เหงื่อออกเยอะผิดปกติ หิว เพลีย มึนงง หน้ามืดหรือหน้าซีด ให้ผู้ป่วยรีบดื่มน้ำหวาน หรืออมลูกอม หรือรับประทานอาหารทันทีเพื่อลดอาการดังกล่าว สาม หากผู้ป่วยมีอาการเหนื่อยมากผิดปกติ ปัสสาวะสีเข้มผิดปกติ ตัวเหลือง ตาเหลือง ซึม ซีด มีผื่นคันขึ้น หรือมีมือเท้าบวม กรุณาแจ้งแพทย์หรือเภสัชกรโดยด่วน คำแนะนำ หากท่านมีโรคประจำตัวเช่น โรคไต โรคตับ โรคพิษสุราเรื้อรัง และเฉียบพลัน หรืออยู่ในภาวะตั้งครรภ์และให้นมบุตร หรือหากมีรับยาประจำตัวจากโรงพยาบาลอื่นๆ มีการใช้สมุนไพร วิตามิน หรืออาหารเสริมตัวใดเป็นประจำ กรุณาแจ้งแพทย์หรือเภสัชกร ข้อมูลยานี้เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นโดยย่อ หากมีข้อสงสัยใดๆ สามารถปรึกษาแพทย์และเภสัชกรได้โดยตรงค่ะ